4 หุ้นสุดสวิงนะครับ4หุ้นสุดสวิงวันนี้ภูมิใจนำเสนอต้องบอกว่าวันนี้เร่าร้อนมากนั่นคือตัวของคอม7หรือว่าคอม7นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่75บาท25สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น3บาท75สตางค์คิดเป็น 5.24% เรียกว่าวันนี้มา volume มากันแบบว่า แรงนะวันแรกนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องมาดูด้วยว่าไม้2วันศุกร์วันพรุ่งนี้เกมหุ้นคอมเซเว่นจะเดินหน้านะว่าไปต่อได้ หรือไม่นะครับตัวนี้ก็ต้องมาดูด้วยว่าตัวของกำไรของไตรมาส 3 ของคอม7เนี่ยจะออกมาสุดปังเพียงใดผมว่าก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกัน มาถึงช่วงของ สุดสวิงตัวที่ 2 นั่นคือตัวของ SVI นะครับวันนี้ราคาหุ้นต้องบอกเลยว่าโอ้โห ต้องบอกว่าเล่นได้แบบโดดเด่นมากปิดที่7บาท25สตางค์ครับเพิ่มขึ้น1บาท65สตางค์คิดเป็น 29.46% เรียกว่าสมกับตัวเลขกำไรต้องบอกเลยว่าแม่ออกมาแบบว่าสุดปังนะดีกว่าที่ หลายๆฝ่ายคาดการณ์กันเอาไว้นะครับเรียกว่าเล่นกันแบบว่าลิ่งแบบนี้พรุ่งนี้จะ ถึงแค่ไหนก็ไปเลยต้องมานั่งลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับตัวของ SVI นะครับมาถึงหุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับหุ้นสุดสวิงตัวที่ 3 นั่นคือตัวของ B นะครับเรียกว่าวันนี้ราคาหุ้นปิดที่87ตังค์นะครับเพิ่มขึ้น2สตางค์คิดเป็น 2.35% นะถือเป็นหุ้นที่ต้องบอกว่าเป็นการเก็งกำไรนะเรียกว่า เริ่มออกมาแบบว่า top form นะติดตลาดนะที่ผ่านมาก็มีการเล่นกันแบบว่าแรงๆเหมือนกันนะหลายครั้งเนี่ยรอบนี้วันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรก็ต้องมานั่งติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับสำหรับตัวของ B นะครับ ถัดจากสุดสวิงตัวที่3มาถึงตัวสวิงตัวที่4นั่นคือตัวของ GBX นะครับราคาหุ้นปิดที่1บาท40สตางค์เพิ่มขึ้น6สตางค์คิดเป็น 4.48% นะครับถือว่าเป็นหุ้น หลักทรัพย์นะก็เป็นไปต้องมานั่งติดตามกันนะครับเรียกว่านี่คือ ช่วงของ4หุ้นสวิงผมเชื่อว่านักลงทุนฟังแล้วนะก็ต้องมานำ นะเรียกว่า4หุ้นสวิงเนี่ยไปสงเคราะห์ดูทีว่าเส้นทางของกราฟเองเนี่ยเป็นอย่างไรนะพื้นฐานเป็นอย่างไรผลประกอบการเขาออกมาแล้วบางตัวนี้เป็นอย่างไรเพื่อจะใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการตัดสินใจในการลงทุนสำหรับ4หุ้นสุดสวิง